วัวแดงฝูงนี้ใช้เวลาในโป่งทั้งวัน นกยูงออกไปหมดแล้ว จนแสงแดดเปลี่ยนทิศก็ยังใช้เวลานอนเคี้ยวเอื้องกันสบายๆ อาหารโปรดของวัวแดงคือหญ้าอ่อนๆ เคี้ยวง่ายสบายปาก คนโบราณบอกว่าวัวแก่ชอบกินหญ้าอ่อน อาจจะมีที่มาจากเจ้าพวกนี้ หรือบางทีอาจจะมาจากผู้เฒ่าประจำฝูงอย่างวัวบา วัวบาคือวัวแดงที่อายุมากแล้ว สีขนจะเปลี่ยนจากน้ำตาลแดงเป็นสีเข้มขึ้น เข้มจนใกล้เคียงกับกระทิง แต่ขนสีขาวที่เหมือนถุงเท้า และวงใหญ่สีขาวบริเวณก้น คือสัญลักษณ์เด่นของวัวแดง สำหรับสังเกตเพื่อแยกวัวแดงออกจากกระทิง วัวแก่ที่ยังไม่ถูกขับออกจากฝูง ไม่ได้มีหน้าที่สำคัญอะไร ชีวิตในบั้นปลายก็มีเวลาหาความสุขจากวัวสาวๆได้บ้าง ชักจะมั่นใจแล้วว่าวัวบานี่เองต้องเป็นที่มาของคำพังเพย วัวแก่ชอบกินหญ้าอ่อน